พลอย เฌอมาลย์บอกใบ้เคยโดนยูทูบเบอร์ดังจิกกันสื่อแบนค่ะ รายการช่อง YouTube EP 29 ของมัมพลอยนะคะ ตอบหมดเปลือกค่ะ คาริสา เด็กก้าวร้าวในวันนั้นได้ดีเพราะวันนี้ค่ะ เพราะว่าสปอยจริงหรือไม่ ในบางช่วงบางตอนของรายการก็มีการเล่าถึงเหตุการณ์ในอดีตนะคะว่าสาวพลอยเนี่ยเธอเคยถูกสื่อแบนเลยนะ มียูทูบเบอร์ตามหาเรื่องคือจิกกัดจิกสุดๆเลย โดยเธอเล่าว่าวันนั้นเนี่ยไม่มีข้อแก้ตัวเลยนะ แต่ว่าอยากจะอธิบายให้เป็นคำถามที่แบบแย่มาก แล้วคืออยู่ข้างหลังเรารู้สึกว่ากล้าถามมา ถามหน้ากล้องพลอยจับข้อมือเขาให้ออกมาสิคะ เลยดูเหมือนว่าแบบเราดุเขาเข้าใจว่าเรากระชาก สมัยนั้นเนี่ยไม่มีใครทำแบบนั้นจริงๆเลยนะ คือดูทำไมเรารุนแรงก็เลยโดนแบนไปสักพักนึง ตอนนั้นคือน้อยใจเสียสติไปพักนึงเลยแหละ พี่ก็อยู่นิ่งเงียบเลยนะ เหมือนโลกนี้เนี่ยไม่ใช่โลกของเรา การสัมภาษณ์แต่ละครั้งเหมือนเขาเนี่ยยืนแบบถือมีดกันหมด พร้อมจะเอามีดปักมาที่พี่ ก็เลยกลัวระแวงไปหมด ก็มียูทูบเบอร์เนี่ยพยายามจิกกัดเรานะ คือมนุษย์ทุกคนเองก็มีความรู้สึก เรามีความโกรธ ความเจ็บปวด อยากจะด่า แต่ให้เขาบ้าไปคนเดียวเขาก็เหนื่อย เดี๋ยวเขาก็หยุดเอง ก็จริงแหละ มีความสุขมากกว่าการไม่เป็นข่าว เป็นการคัดกรองว่าใครเป็นเพื่อนแท้เรา ใครจะอยู่ข้างเรา ในวันที่เราไม่ได้เป็นเหมือนเดิม ทุกวันนี้ก็อยู่รอบๆนะ จะเป็นคนเดิมๆแหละที่เป็นเพื่อนกันจริงๆ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ที่เธอนั้นได้ออกมาเปิดเผย เป็นอีกหนึ่งความลับที่หลายท่านอาจจะยังไม่เคย ทราบมาก่อนอย่างไรแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวพลอยเฌอมาลย์
I don't deny there's some strange evolutionary process going on.
ด้วยค่ะ
But mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.